สวัสดีค่ะหนิง KarmicKensho ค่ะ ชาวราศีเมถุนประจำวันที่ 4-10 ธันวาคม 2566 ค่ะ สัปดาห์นี้เกี่ยวกับเรื่องของการเริ่มต้น การเปลี่ยนแปลง การปรับตัวให้ทันยุคทันสมัยนะคะ หรือการมีความคิดสร้างสรรค์เหมาะกับการเริ่มต้นการเรียนรู้ การดึงดูดสิ่งใหม่ๆ หรือผู้คนหน้าใหม่เข้ามาในชีวิตการงานนะคะเต็มไปด้วยความราบรื่น เป็นจังหวะที่ดีที่ชาวเมถุนจะปรับตัว หรือวางแผนเริ่มต้นใหม่ ปรับปรุงเปลี่ยนแปลงนะคะ เรื่องของอารมณ์ความรู้สึก หรือทัศนคติที่มีกับเนื้องานก็จะทำให้การทำงานของคุณมีความสุขมากขึ้น เรื่องของการเงิน การใช้จ่ายนะคะ หรือการดื่มการกิน การซื้อของ ซื้อสินค้าหรือแม้กระทั่งการเดินทางท่องเที่ยว ช่วงนี้ก็มีโอกาสที่จะจับจ่ายใช้สอยมากขึ้น เรื่องของสุขภาพก็เช่นกันนะคะ เกี่ยวกับอาหารการกินต้องสดสะอาดดูให้ดี อาจจะมีน้ำหนักตัวที่เพิ่มได้ง่าย บางรายเกี่ยวกับระบบน้ำในร่างกาย คนโสดนะคะ สัปดาห์นี้การเปลี่ยนแปลงความรู้สึกจากเพื่อนพัฒนาเป็นคนรัก อาจจะมีการเปิดใจบอกรักหรือเปิดเผยความรู้สึก ส่วนท่านที่มีคู่แล้วนะคะ บางคนก็อาจจะมีความเจ้าชู้กุ้มกลิ่ม หรือมีความรักแบบเรียบง่ายนะคะ มีความสุขร่วมกัน บางคู่ก็เกี่ยวกับการหากิจกรรมทำยามว่างร่วมกันนะคะ ใครที่อยากมีบุตรก็มีเกณฑ์มีสมาชิกเพิ่ม หรือเรื่องของบุตรหลานให้โชค สัตว์เลี้ยงในบ้านให้โชค เป็นต้นคุณสามารถเลือกรับชมคอนเทนต์อื่นๆในช่องเราเพิ่มเติมได้ตามลิงก์ด้านข้างนี้ หรือหากคุณมีความคิดเห็นสามารถคอมเมนต์ใต้คลิปด้านล่างได้เลย เรายินดีรับความคิดเห็นของคุณ หรือติดตามเราเพิ่มเติมพิมพ์ค้นหา KarmicKensho เพจ Facebook หรือแอดเพิ่มเราเป็นเพื่อนได้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe สั่นกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง KarmicKensho ของเราด้วยและพบกันในครั้งต่อไป สวัสดีค่ะ